สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาครองใจนะคะ เป็นประธานของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านขนุนค่ะ ความรู้ที่ได้จากการดำเนินงานในบริษัทนะคะ 1. ได้รู้จักการแปรรูปสินค้า รู้จักการนำสินค้าไปขาย และรู้จักการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์และเกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ ความรู้สึกในการทำงานนะคะ รู้สึกว่าได้อะไรหลาย ๆ อย่าง เช่น ได้รู้จักการแก้ไขสถานการณ์ตรงหน้า รู้จักการ แก้ไขสถานการณ์ในหมู่คณะ ได้รู้จักความสามัคคีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์พิรุณ เป็นรองประธานบริษัทค่ะ ความรู้สึกก็ดีนะคะ คิดว่ายากแต่ไม่ยากนะคะ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ ก็ ง่ายนิดเดียวค่ะ ลองมาทำดูนะคะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรวิทย์ศรีสวยหัวหน้าฝ่ายบัญชีของบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านขนุน ความรู้สึก คือได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างสิ่งใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่อย่างพอเพียง การมีจิตสาธารณะ ขอบคุณครับ
นี่เป็นข้าวสามกษัตริย์นะคะ ที่มาของข้าวพวกหนูได้ลงมือทำเองตั้งแต่หว่านกล้าดำนา แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แล้วก็บรรจุขอฝากผลิตภัณฑ์มาขอฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์พวกเราด้วยนะคะ
นี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ของบริษัทของพวกเรานะคะ เป็นข้าวที่พวกเราได้ลงมือปฏิบัติและดำเนินงานจริง ฝากอุดหนุนสินค้าและข้าวของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือข้าวกล้องหอมมะลิแดงของโรงเรียนบ้านขนุนของเรา กระผมภูมิใจมากที่สุดคือการที่ได้ลงมือปฏิบัติเองตั้งแต่การปลูกจนไปถึงการเก็บเกี่ยว จึงทำให้เราได้ข้าวปลอดสารพิษของโรงเรียนบ้านขนุนขึ้นมาครับ ฝากทุกคนอุดหนุนของพวกเราด้วยนะครับ
บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านขนุน งานสร้างคนคนสร้างอาชีพ โรงเรียนบ้านขนุนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้ากิจกรรมสร้างรายได้ ข้าวขนุน อร่อยถูกปากรสชาติถูกใจห่วงใยสุขภาพคุณภาพระดับเพชร
ในกิจกรรมนี้ทำให้พวกเราเกิดคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริตคือ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัยซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ
ว้าวว้าวว้าวโรงเรียนบ้านขนุนได้ขับเคลื่อนโครงการมาอย่างต่อเนื่อง และบริษัทสร้างการดี เป็นหนึ่งกิจกรรมที่จะปลูกฝังให้นักเรียนเกิดคุณลักษณะดังกล่าว และนำไปสู่ความสำเร็จของโครงการ จึงขอจัดตั้งบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านขนุนขึ้น บริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านขนุน ได้ดำเนินกิจกรรมผลิตภัณฑ์จากข้าวเพื่อสุขภาพปลอดภัยจากสารเคมี และผลิตภัณฑ์ของเราที่ผลิตมาจากข้าวคือ 1. ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 2. ข้าวหอมมะลิ 3. ข้าวเจ้าแดง 4. ข้าวกล้อง 5 ข้าวหมาก 6 ข้าวแตนและ 7 สาโทค่ะ
ปาดสุดยอดอีหลี มาทางนี้เลยครับ เรามาดูคุณสมบัติของนาข้าวพอเพียง ข้าวปลอดสารพิษของโรงเรียนบ้านขนุน ข้าวทนแล้งโตไวผลผลิตดี
ฮะ ข้าวทนแล้งโตไวผลผลิตดี
นอกจากนี้ยังมีคุณค่าทางโภชนาการที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคอีกด้วยนะครับ ใช่ไหมครับพี่ประธาน
ใช่แล้วค่ะ 1 ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน มะเร็งหลอดเลือดหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคโลหิตจาง และยังมีคอลลาเจนช่วยชะลอความแก่อีกด้วยนะคะ 2 ข้าวกล้องมีวิตามินมากมายช่วยลดน้ำหนัก มีไฟเบอร์สูง ช่วยปรับระดับไขมันและน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันโรคเบาหวานค่ะ 3 ข้าวหอมมะลิมีวิตามิน B1 B2 ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ให้พลังงานแก่ร่างกาย กลิ่นหอมทานง่าย ช่วยป้องกันโรคความจำเสื่อมค่ะ 4 ข้าวเจ้าแดง มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยเฉพาะมีวิตามิน E สูง ลดความเสี่ยงในการ อักเสบของโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดการเกิดมะเร็งค่ะ
เรามาดูกระบวนการผลิตนาข้าวพอเพียงกันนะคะ 1. บำรุงหน้าดินโดยการปลูกถั่วพร้าและไถกลบดิน 2. หว่านกล้า 1 เดือนคือเดือนกรกฎาคม 3. ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้น 4. นำข้าวที่เก็บผลผลิตได้มาตีข้าวแบบโบราณคือการฟาดข้าว 5. นำข้าวไปสีและเข้าสู่กระบวนการบรรจุภัณฑ์และนำเข้าสู่การตลาดของบริษัท ทั้งหมดนี้เป็นการร่วมมือร่วมใจกันของนักเรียนโรงเรียนบ้านขนุนทุกๆคน ในการลงแขกทำนาจนไปถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตในครั้งนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยค่ะ
เราน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำความคิดพอเพียงมาสร้างสรรค์ วิถีชีวิตวัฒนธรรมร้อยเรียงกัน สู่ผลิตภัณฑ์ข้าวขนุนข้าวพอเพียงเลี้ยงชีพตน
เราจึงได้ข้าวปลอดสารพิษของโรงเรียนบ้านขนุนเกิดขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากข้าวอีกด้วยนะคะ 1 ข้าวหมาก 2 ข้าวแตน 3 ข้าวกล้อง และ 4 สาโทค่ะ เราได้นำเอาภูมิปัญญาของท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมคือ ในกระบวนการผลิตสาโท เราต้องไปศึกษาเรียนรู้ในชุมชนกับปราชญ์ชาวบ้านของชุมชนบ้านขนุนค่ะ
และสาโทเป็นของมึนเมาไม่ใช่เหรอครับท่านประธาน
ประโยชน์ของสาโทก็มีนะคะ ลดการเกิดลิ่มเลือด ลดการอักเสบฟกช้ำของร่างกาย เพิ่มเมตาบอลิซึมการไหลเวียนโลหิตดี มีกรดอินทรีย์ที่ได้จากการหมักแบคทีเรียที่ดีต่อการทำงานของลำไส้ และช่วยป้องกันการท้องเสียค่ะ
ปาโท
ปาโท
ดีอีหลี
เรามาดูโครงสร้างของการบริหารงานในบริษัทสร้างการดีกันนะคะ
หนูเด็กหญิงวรัชยาครองใจประธานบริษัทค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงธัญรัตน์พิรุณรองประธานบริษัทค่ะ
กระผมเด็กชายธีรวิทย์ศรีสวยหัวหน้าฝ่ายบัญชีครับ
และกับผมเด็กชายสุภกิจภาคเพียรหัวหน้าฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ มีคณะกรรมการจำนวน 22 คน และมีผู้ถือหุ้นจำนวน 150 คนครับ
และยังมีครูผู้รับผิดชอบของบริษัทสร้างการดีคือ คุณครูสรันพงษ์สว่างสุข และคุณครูธัญเรศหนูพัฒน์ค่ะ โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายวิมลมูลสารที่คอยสนับสนุนบริษัทของพวกเมาโดยตลอด พวกเราจึงมีค่านิยมที่ว่า สุจริตเป็นวิถีสร้างการดีเพื่อสังคม
ผมจะพาทุกท่านมาดูขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีกันนะครับ 1. โรงเรียนแต่งตั้งบุคลากรรับผิดชอบในการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 2. คณะกรรมการดำเนินการจัดทำแผนดำเนินการประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3. กำหนดวันและเวลารับสมัครนักเรียนที่ประสงค์จะดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 4. จัดอบรมเชิงปฏิบัติการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดี ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานของบริษัท 5. หุ้นส่วนดำเนินการเลือกคณะกรรมการตามโครงสร้างที่กำหนด และนำเสนอสถานศึกษาเพื่อดำเนินการแต่งตั้ง
6. คณะกรรมการบริษัทสืบค้นข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจ 7. คณะกรรมการบริษัท เขียนโครงการตามรายละเอียดแบบฟอร์มของโครงการนำเสนอที่ปรึกษา 8. ครูที่ปรึกษานำโครงการที่ผ่านความเห็นชอบนำเสนอคณะกรรมการกลั่นกรอง 9. คณะกรรมการกลั่นกรองแจ้งมติผลการพิจารณา เพื่อให้ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุมัติ 10. โรงเรียนแจ้งผู้ปกครองของนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ
11 นักเรียนดำเนินการยืมเงินตามแบบสัญญายืมเงินจำนวน 5,000 บาท 12 นักเรียนดำเนินโครงการตามแบบที่กำหนดได้แก่ สก 05 06 07 08 09 และ 10 13 คณะกรรมการปปช สพทน้อย สพทชุมชนดำเนินการติดตามตรวจสอบการดำเนินงานของคณะกรรมการบริษัทสร้างการดี 14 จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีเพื่อสรุปงบดุลการดำเนินงานในรอบปี 15 จัดทำสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมการบริษัทสร้างการดีค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน 1. ความรับผิดชอบเยอะขึ้น รู้จักหน้าที่ของตน รู้จักแบ่งเวลา 2. มีจิตสาธารณะนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน 3. ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานและต่อครู โดยมีการแจ้งรายรับรายจ่ายปฏิบัติด้วยความโปร่งใส 4. ต่อยอดในเรื่องของการคิด การมีวินัย การจัดตารางเวลาเรียนกับเวลาทำงาน เรียนไม่เสียการทำงานของบริษัทต้องเกิดขึ้น
สิ่งที่ได้รับจากการดำเนินงานการผลิตนาข้าวพอเพียง มากกว่ารายได้คือ
1. มีทักษะกระบวนการคิด พวกเรามีการวางแผนก่อนการดำเนินงานบริษัท คือ ได้รู้จักการแก้ไขสถานการณ์ในหมู่คณะ
2. มีวินัย หลังจากคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เราจะมาเข้าบริษัท เพื่อผลิตสินค้าจากข้าว มีทั้งการบรรจุภัณฑ์และแปรรูปสินค้า เป็นการหารายได้เสริมระหว่างเรียน และยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ พร้อมกับให้มีความรับผิดชอบในการทำงานของตนมากขึ้นค่ะ
3. ซื่อสัตย์สุจริต พวกเรามีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อความโปร่งใสในบริษัทครับ
4. อยู่อย่างพอเพียง คือการนำทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงเรียนของพวกเรามาแปรรูปให้เกิดมูลค่าเพิ่ม
และ 5 มีจิตสาธารณะค่ะ โดยเป็นสิ่งที่บริษัทของพวกเราภาคภูมิใจมากที่สุดคือ การนำสินค้าคือผลิตภัณฑ์จากข้าว ไปขายในช่องทางต่างๆ และจำหน่ายสินค้าในช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและกระจายสินค้าให้กับชุมชน และยังเป็นการอนุรักษ์พันธุ์ข้าวต่างๆ ให้กับชุมชน ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไปค่ะ บริษัทสร้างการดีประตูแห่งความสำเร็จของทุกคน ด้วยปณิธานสานฝันที่หาญกล้า พัฒนาบ้านขนุนให้สดใส จะนำความรู้ไปสู่การก้าวไกล พัฒนาด้วยกายด้วยใจและฝีมือ พวกเราบริษัทสร้างการดีสาขาโรงเรียนบ้านขนุน ยังรอท่านคณะกรรมการกลับมาเยี่ยมชมพวกเราอีกครั้งนะคะ